สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องบ่เว้าหลายยายห้างเนาะจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางนี่เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าแนวทางของอาจารย์อินตาเพชรใจแสงเนาะค่ะอาจารย์อินตาเพชรใจแสงให้มาแล้ว1กค66ว่าซั่นเด่นบนอยู่ที่6พี่น้องเพิ่นเน้นๆ368 168ว่าซั่นพี่น้องเม็ดเดียวเน้นๆคือ68ล่อง63 38 18และ16ข้างล่างเด่น4 04 44 08และ48จากแนวทางของอาจารย์อินตาเพชรใจแสงค่ะพี่น้องค่ะแบ่งปันข้อมูลแนวทางเนาะค่ะเนาะทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางพี่น้องมักอาจารย์ท่านใดชื่นชอบอาจารย์ท่านใดจังแคปหน้าจอเนาะจ้ะเพราะว่าทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเท่านั้นที่ตัดสินใจว่าสิเลือกอาจารย์ท่านใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคู่โต๊ดบนของอาจารย์กฤษดาเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าข้างเทิงเด่น8เด้ออาจารย์กฤษดาละว่าเนาะคู่โต๊ดอยู่ที่78 79 70 88 89 80 98 99และ90มักตัวใดจวดน้ำเพลินเลยเนาะค่ะแนวทางจัดทำโดยอาจารย์กฤษดาว่าซั่นพี่น้องค่ะแคปหน้าจอเลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคู่โต๊ดบนเม็ดเดียวเน้นๆว่าซั่นอาจารย์กฤษดาแล้วว่าเรามีหลายสูตรเด้พี่น้องเอามาให้ครบเลยนะจ๊ะเพิ่นบอกว่าคู่โต๊ดบนชุดเดียวเน้นๆก็คือ74ว่าซั่น การเพิ่นให้8ก็เอา8มาใส่เด้อพี่น้อง847 748อะไรก็ว่าไปเนาะพี่น้องเนาะว่าไปตามสูตรค่ะพี่น้องค่ะ ได้หลักร้อยมาดีก็จวดจาดหรือว่าได้หลักสิบหลักหน่วยมาดีก็เอาใส่กลางได้เลยเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางพอเจริญศิลป์เพิ่นมีชุดเม็ดเดียวเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวลงให้เนาะพี่น้องเพิ่นบอกว่าลางเด่น8ตัวเดียว81 84และ87พี่น้อง8ติดดับของอาจารย์ชนะพลเนาะค่ะผู้ใดมัก8ก็จวดจาดได้คือเก่าเนาะจ้ะเพราะว่าอาจารย์ชนะพลเราดับ8มาลางเนาะค่ะดับสายแข็งเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าผู้ใดมัก8ก็จวดจาดได้คือเก่าเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางวิ่งบนตัวเดียว งวดที่แล้วอาจารย์คมเราบอกว่าวิ่งบนตัวเดียวอยู่ที่8 8มาหลักร้อยเนาะค่ะงวดนี้งวดแรกที่เราลงให้เบิ่งว่าสั้นแล้วแมนแนวทางของอาจารย์คมบ่เคยมีวิ่งบนตัวเดียวจักเทียเนาะค่ะงวดนี้เป็นงวดแรกเราบอกว่าวิ่งบนตัวเดียวอยู่ที่5ว่าสั้นหาหยังล่ะพี่น้องเอาว่าไปตามสูตรเนาะค่ะเนาะ จวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเลขวิ่งเซียนเดชว่าสั่นวิ่งบน 4 40 41 46 วิ่งล่าง 9 91 95 และ 96 ว่าสั่นพี่น้องเก้าอะไรดีว่าสั่นพี่น้องคะจากแนวทางเซียนเดชเนาะค่ะ มักกะจวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะเซียนเดชพารวยว่าสั่นพี่น้องคะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรใหม่อาจารย์ชัยภูมิว่าสั่นพี่น้อง เพิ่นบอกว่าหลักร้อยเพิ่นเด่น7เนาะค่ะเนาะเลขติดบนติดล่าง 7 6 5เน้นเน้น17 25 2 1 7 7 2 5ข้างล่างเน้นที่สุดก็คือ60กับ70 61โตกันว่าซั่นพี่น้องจากแนวทางของเซียนเดชเอ้ยเซียนเดชพนาอาจารย์ชัยภูมิโอ้ยเว้าไปเซียนเดชผ่านไปแล้วเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดแมงปอแอดแมงปอมาแล้วเนาะค่ะเนาะดอกจันคือตัวเน้นเนาะค่ะยายไพจะอ่านแต่ตัวเน้นให้เนาะ418พี่น้องจ๋า418 472 318 572ว่าซั่นพี่น้องคะสองตัวเน้น18 17 72 96 06ส่วนตัวอื่นเป็นตัวรองค่ะพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางได้แคปหน้าจอเลยจ้ะจากแนวทางแอดแมงปอเนาะพี่น้องเนาะ มากระจวดน้ำเพิ่นโหลดค่ะพี่น้องค่ะ แต่ยังบ่มั่นใจพี่น้องเพราะว่าแอดแมงปอถอเรามาเราจะเอาชุดพิเศษมานำเนาะค่ะเนาะ บ่ได้อยู่ในกลุ่มเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหน่วยลางหน่วยลางของแอดสมงวดที่แล้ว106มา0หลักหน่วยเนาะจ้ะงวดนี้540ตัวใดสิมาหลักหน่วยว่าซั่นจากแนวทางของแอดสมเนาะค่ะ หลักหน่วย ตัวใดเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง10ล่างว่าซั่น10ล่างงวดที่แล้วเข่า3งวดนี้6 7 8ถ้า8ดับเหลือ6ตัวเดียวเพราะว่าเพิ่นเน้นมา65 64 60 75 74 70 85 84และ80 8ติดล่างพี่น้องเบาได้เบาเนาะค่ะพี่น้องค่ะหรือว่ามัก8ก็จวดจ้าได้คือเก่าเนาะค่ะ อันนี้คือแนวทางเด่นล่างเลยหลัก10ล่างมี6 7 8ถ้า8ดับก็เหลือแค่6เนาะค่ะเนาะเอาว่าไปตามสูตรเพิ่นค่ะพี่น้องมักกะจังจวดนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแอดเงินจันแก้วเนาะค่ะแอดเงินจันแก้วว่าเท่าใดพี่น้องเราบอกว่า งวดนี้เราบอกว่า716 906 2ตัวอยู่ที่16 17 90 06 67และ96เนาะค่ะ96ก็มาแห้งเนาะพี่น้องเนาะ มักตัวใดก็จังแคปหน้าจอเด้อพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดแมงปอคนละแมงปอเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ซื้อแอดแมงปอแต่ว่าเพิ่นมีนำท้ายพร้อมเนาะแอดแมงปอที่อ่านไปเมื่อกี้บ่มีท้ายเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นบอกว่าแอดแมงปอพารวยว่าซั่นเด่น6กับ9 999 698 116 765 สองตัวอยู่ที่99 69 98 16 65เน้นๆคือ69กับ65เนาะค่ะแอดแมงปอพารวยเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดนางฟ้าน้อย เด่นบนเพิ่นเนาะจ้าแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยนะพี่น้องเนาะ เด่นบนเน้นๆน่ะคือ6กับ7มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นพี่น้องเอาว่าไปตามสูตรมักกะจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะจากแนวทางเด่นบนเน้นๆแอดนางฟ้าเพิ่นบอกว่ามาแน่นอนล่ะข้างเทิงว่าซั่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง แอดเปิลเม็ดเดียวเน้นๆ2ตัวเม็ดเดียวเน้นๆเลย2ตัวเทิงงวดที่แล้วฟัน72ยายไพบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วบ่ได้นำให้เนาะจ้าเพิ่นก็ถามมาหลายมากงวดนี้แอดเปิลบอกว่าฟัน73ตัวเดียวเน้นๆเพิ่นบอกว่าเอาไปปลดหนี้ว่าซั่นแอดเปิลแล้วว่าเนาะ73ตัวเดียวเน้นๆแนวทางถึงเนาะค่ะพี่น้องเอาว่าไปตามสูตรมากระจวดฟันเม็ดเดียวเน้นๆเนาะจ้ะ2ตัวเม็ดเดียวเน้นๆ73แนวทางของแอดเปิลเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางหมาน้อยค่อยฮักเนาะพี่น้องเนาะหมาน้อยค่อยฮักเด่นบนอยู่ที่960 961 970 971 2ตัวบนเน้นก็คือ70 71ตัวรอง60กับ61เนาะค่ะข้างล่างเน้นคือ59กับ69รอง58และ68ฟาดเม็ดเดียวล่างเน้นๆคือ69 69คือมาแห้งแท้ล่ะพี่น้องงวดนี้เนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางบักคำน้อยเนาะ มาได้ทั้งไทยและออมสินเนาะค่ะบักคำน้อยเราให้มาเนาะจ้ะ แนวทางของอันบักหลามามือวันออกเด้อเสาร์วันออกเนาะพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดติดตามตอนเสาร์วันออกก็จะเห็นแนวทางบักหำ บักหลาเนาะพี่น้องงวดนี้บักหำน้อยเราฟัน7พี่น้องจ๋าเน้นๆคือ75 70และ73เป็นตัวรอง73ชนกัดกับของแอดเปิลวังหันเนาะพี่น้องเนาะชุดวิน0375ลองเอาไปวินเบิ่งพี่น้องจากแนวทางของแอดบักหำน้อยเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนตัวเดียวแอดนุ่มเนาะจ้ะเด่นบนตัวเดียวแล้วบอกว่างวดนี้เด่น3บนเอามากระจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพลินเลยเนาะพี่น้องเนาะที่จะน่าเป็นแนวทางใดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นเอาแนวทางของอาจารย์ณภัทรแจ่มจรัสศรีและแอดจิตเนาะค่ะพี่น้องเอามาเฮ็ดแต้มบนแต้มบนอยู่ที่589เนาะค่ะเนาะ589เพิ่นเลยเอามาตัดออกเหลือ3ตัวเด่นอยู่ที่ 9 748 357เนาะจ้ะบ่หลายพี่น้องเอาลองเบิ่งแคปหน้าจอเอาไปเทียบเบิ่งเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่าแต้มบนมีอยู่ที่589เท่านั้นเนาะค่ะเนาะอันนี้คือแนวทาง3ตัวบนแอดจิตเพิ่นเอามาตัดให้แล้วพี่น้องลองเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะคันมักกะจังจวดนำเพิ่นเด้อค่ะพี่น้อง ทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะค่ะมักอาจารย์ท่านใดก็จังจวดจาดเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้ของแม่สุรีเนาะค่ะแนวทางของแม่สุรีเนาะค่ะเนาะแม่สุรีถ้าเพิ่นเขียนว่าเปิดร้านคืนนี้จากอันนี้ล่ะ เป็นชุดเน้นของเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นบอกว่างวดนี้เน้น6 6 3 6 5และ69นั่น69อีกแล้วพี่น้อง69มาแฮงเด้อพี่น้องค่ะงวดนี้เนาะจ้ะ69มาแรงค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดมัก69จวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ69 9ก็บ่ติดดับสายแข็งเนาะค่ะ สายแข็งดับเก่าบนเนาะพี่น้องเนาะ เก่ากับบ่ค่อยติดดับสายแข็งเนาะพี่น้องอ่ะว่าไปตามสูตรมักกะจังจวดนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะอันนี้คือแนวทางแม่สุรีเนาะค่ะขอย้ำเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทาง คุณพี่พรว่าซั่น เด่น10เด่นบนมา10หน่วยแน่นอนว่าซั่นงวดที่แล้ว7กับ8มา7เนาะค่ะหลัก10 8มาก็จริงแต่ว่าเพิ่นบอกว่าเด่นแค่10กับหน่วยเนาะจ้ะ งวดนี้8กับ9ตัวใดสิมาบ่10กับหน่วยแล้วว่าซั่นแนวทางเทิงอย่างเดียวเด้อพี่น้องคุณพี่พรค่ะท้ายคลิปนี้ไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขสุขคนเนาะค่ะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า